เงินทองต้องวางแผนพอดแคสต์ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กับเกตพิชยาพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองต้องวางแผนพอดแคสต์ อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ คุณอยู่กับเกตพิชยาภัทรที่ปรึกษาทางการเงิน เอฟ พี ที วันนี้นะคะ เกดก็จะมาชวนทุกท่านนะคะ ลิสต์รายการสินทรัพย์ค่ะ เกดได้ข้อมูลนะคะ เป็นบทความจากสมาคมนักวางแผนทางการเงินไทยค่ะ ในหัวข้อสินทรัพย์ที่ถูกลืมเขียนโดยคุณผุสดีพรเกษมศาสตร์นักวางแผนทางการเงิน ซี เอฟ พี ค่ะเกดก็เลยนำมาพูดคุยกับท่านใน อี พี นี้นะคะ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเราเอ่อทำงานในแต่ละวันเนาะ เราก็มีการสะสมสินทรัพย์ไว้ต่างๆมากมายนะคะ ถ้าได้ติดตามกันมาหลายๆ อี พี เกดจะมีการพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบเวลของตัวเองนะคะ ก็คือทำงบการเงินขึ้นมาค่ะ โดยที่เริ่มต้นนะ ก็ต้องมีการทำกระแสงบกระแสเงินสดนะคะ ลิสต์รายรับรายจ่ายก่อนนะ ว่าในแต่ละปีของเราเนี่ยนะคะ มีรายได้ทุกทางเท่าไหร่ แล้วก็รายจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่ละปีเนี่ยเหลือเป็นกำไรไหมนะคะ ซึ่งเงินที่เหลือในแต่ละปีเนี่ยเราต้องมาจัดสรรใช่ไหมคะ ว่าเราอ่ะจะสามารถนำมาออมมาลงทุนหรือเอาไปต่อยอดชีวิตอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้คือเบื้องต้น แล้วถัดมาเนี่ยก็คือเรื่องของการทำงบดุลส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งต้องมีการบันทึกฝั่งที่เป็นสินทรัพย์นะคะ แล้วก็หนี้สินนะ ก็คือสินทรัพย์ลบหนี้สินก็จะเท่ากับความมั่งคั่งนะคะ ก็ต้องมีการตรวจสอบดูว่าขณะนี้เนี่ยในแต่ละช่วงชีวิตที่ผ่านไปของเราเนี่ยเราได้สะสมความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบหนี้สินว่าหนี้สินที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นหนี้สินระยะสั้นระยะกลางระยะยาวจะหมดเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็หนี้สินนี้เนี่ยมันอยู่ในกำลังความสามารถในการชำระของเราได้ไหม มันกำลังจะเจอปัญหาหรือเปล่านะคะ สัดส่วนมากไปไหม หนี้สินระยะสั้น ระยะกลางระยะยาวตัวไหนมากน้อยเป็นอย่างไรนะคะ รวมถึงหนี้สินที่มีอยู่เนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ อะไรคือควรจะเคลียร์ก่อนนะคะ นี่คือการตรวจสอบงบการเงินนะคะ ซึ่ง ในส่วนของทรัพย์สินเนี่ย ในส่วนของหนี้สินเนี่ยเข้าใจว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องมีความใส่ใจและกังวลอยู่พอสมควรแล้วล่ะ เพราะหนี้สินเป็นสิ่งที่ที่เราจะต้อง เรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายแรกที่เราจะต้องจัดการก่อนทุกอย่างใช่ไหมคะ ทุกคนก็น่าจะตรวจสอบ แต่ฝั่งส่วนของทรัพย์สินนะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็มีการสะสมเก็บเอาไว้ซื้อเอาไว้แล้วเราก็ไม่ได้เรียบเรียงรวบรวมเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ได้มาแยกแยะด้วยซ้ำว่าทรัพย์สินที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็นประเภทไหนนะคะ มันก็มีผลต่ออนาคตระยะยาวค่ะนะคะ ใน อี พี นี้ก็เลยจะมาพูดถึงประเภทของทรัพย์สินด้วยนะคะ ว่าทรัพย์สินที่เรามีเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะ ในทางของการวางแผนทางการเงินนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น สาม ประเภทค่ะ สินทรัพย์นะคะ ที่แบ่งที่ของเราที่มีอยู่เนี่ยควรจะมาจัดหมวดว่าอะไรที่เรามีอยู่เนี่ยมันเรียกว่าสินทรัพย์ประเภทไหนนะคะ ทำให้เราพอจะนึกออกได้นะคะ ว่าในอนาคตเนี่ยสินทรัพย์เหล่านี้มันจะงอกเงยไปยังไง หรือมันจะมีค่าใช้จ่ายให้เรา มันจะ หรือมันจะผันกลายเป็นหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า สินทรัพย์แบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่นะคะ หนึ่ง สินทรัพย์สภาพคล่อง สอง สินทรัพย์เพื่อการลงทุน สาม สินทรัพย์ส่วนตัว นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าแต่ละสินทรัพย์เนี่ยประกอบด้วยสินทรัพย์อะไร แล้วลองนึกถึงสินทรัพย์ของเราดูนะคะ ว่าที่เรามีอยู่เราอยู่ในหมวดไหนนะคะ สินทรัพย์สภาพคล่องก็จะเป็นสินทรัพย์ที่สามารถจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วค่ะ มีความคล่องตัวสูง แล้วก็สามารถนำออกมาใช้ได้ทันทีนะ เช่นเงินสด เงินฝากออมทรัพย์นะคะ ซึ่งควรจะมีสินทรัพย์สภาพคล่องอย่างน้อย สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือนนะคะ ไว้รองรับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ไม่คาดฝัน ซึ่งตามหลักปิรามิดทางการเงินที่เกดเคยพูดไว้ใน อี พี ก่อนๆ ก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะ เรื่องการสำรองเงินสดสภาพคล่องนะ ซึ่งเบื้องต้นเลยเนี่ยทุกคนนะคะ อย่างเช่นทำงบกำไรขาดทุนน่ะ ทำรายรับรายจ่ายของตัวเองออกมาแล้วเนี่ย จะรู้ว่ามีเงินเหลือ เงินเหลือเนี่ยอย่างแรกเลยต้องไปสำรองเป็นสภาพคล่อง ซึ่งสภาพคล่องถูกกำหนดมาจากอะไร ถูกกำหนดมาจากค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเราค่ะ ซึ่งถ้าค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเราเนี่ย เดือนละโดยเฉลี่ยเท่าไหร่ เราต้องรู้ใช่ไหมว่าหนี้สินที่ต้องผ่อนเนี่ย เดือนนึงเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้จ่ายให้กับตัวเองและคนกับครอบครัวเท่าไหร่ เราลิสต์รายการออกมาเราจะรู้คร่าวๆว่าควรจะมีเงินสำรองสภาพคล่องเท่าไหร่ อย่างน้อยควรจะเป็นสามเท่านะคะ ของค่าใช้จ่ายต่อเดือนอ่า แต่ว่าสามเท่านี่กรณีคนที่มีงานมีรายได้หลายทางเนาะ ถ้ารายได้ทางใดทางหนึ่งหมดไปเนี่ย สามเท่าก็จะเพียงพอ เพราะว่ามันจะมีรายได้ทางอื่นพอประทังไปได้นะคะ แต่คนที่มีอาชีพงานเดียวเลย แล้วถ้าตกงานเนี่ยนะคะ เราต้องสำรองสภาพคล่องอย่างน้อยหกเดือนนะคะ ถ้าหกเดือนก็จะสอดคล้องกับตรงประกันสังคมด้วยนะคะ ประกันสังคมเนี่ย ถ้าเกิดว่าถูกเลิกจ้างหรือตกงานนะคะ จะมีเงินชดเชยช่วงว่างงานให้ในหกเดือนให้หางานใหม่นะคะ ก็จะเพียงพอกับคนที่มีเงินสำรองสภาพคล่องหกเดือนเช่นกันนะคะ ในระยะเวลาหกเดือนเขาก็จะคาดว่าเราหางานใหม่ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นยุคช่วงโควิดช่วงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นภาวะที่มีความกระทบกันไปทั่วเลยเนี่ย อย่างที่เคยพูดกันเงินสำรองสภาพคล่องหกเดือนอาจจะไม่พอแล้วนะคะ ต้องเป็นสิบสองเดือน หลังจากนี้เนี่ยทุกคนก็คงต้องมองเรื่องสิบสองเดือนเป็นหลักแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นบทเรียนสำคัญมากเลยว่าถ้าทุกอย่างมันแช่แข็งอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยอาจต้องมีถึงสิบสองเดือนเลยนะคะ ที่ที่จะครบกับเรื่องของรายได้ สาเหตุที่เขาไม่สำรองสภาพคล่องเยอะเกินไปก็เพราะว่าเรา เสียโอกาสในการในการสร้างผลตอบแทนค่ะ เพราะว่าเงินที่มาไว้ในสภาพคล่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฝากธนาคารดอกเบี้ยก็จะน้อยนะคะะเพื่อการถอนได้เนาะแค่รักษาเงินต้นนะการรักษาเงินต้นเนี่ยก็จะทำให้นะคะก็จะทำให้เสียโอกาสการลงทุน เพราะว่ามันจะแพ้เงินเฟ้อนะคะ ก็คือจะแพ้เงินเฟ้อคืออย่างน้อยอัตราเงินเฟ้อที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ดอกเบี้ยธนาคารให้อยู่ที่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะ มันเลยก็ต้องมันก็เลยต้องกำการเงินออกไปส่วนหนึ่งเนี่ยไปไว้ในการลงทุนที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนึง แต่ว่าชนะเงินเฟ้อนะ ก็เลยที่ผ่านมาก็เลยมีการพูดเรื่องสำรองสภาพคล่องที่ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็น สิบสอง เท่าแล้วล่ะนะคะ นี่คือสินทรัพย์ส่วนแรกคือสำหรับสภาพคล่องเราสำรวจดูนะคะว่าเราเตรียมเอาไว้เพียงพอหรือไม่อย่างไรนะคะต่อมาค่ะก็คือสินทรัพย์เพื่อการลงทุนนะ สินทรัพย์เพื่อการลงทุนก็คือเป็นสินทรัพย์ที่เราหวังผลตอบแทนในอนาคต หรือหวังว่าสินทรัพย์เนี้ยจะมีมูลค่าของตัวเองสูงขึ้นนะคะ ยิ่งเริ่มต้นสะสมเอาไว้เร็วก็ยิ่งดีนะคะ ยิ่งเริ่มลงทุนลงทุนเร็วก็ยิ่งดี เพราะว่าต้องมีระยะเวลาเพื่อให้เงินเนี่ยไปทำงานนะคะ เช่น พวกเงินฝากประจำนะคะ เงินสลากออมสิน เอ่อ สลากออมทรัพย์ พันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้ หุ้นกองทุนรวมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะคะ และมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ สำหรับท่านที่มีกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่ในมือนะคะ เอ่อ แนะนำว่าควรจะสำรวจอย่างน้อยปีละครั้งนะคะ ว่าขณะนี้เนี่ยมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ประกันชีวิตของเรามีมูลค่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนี้หลายๆบริษัทก็มีแอปพลิเคชันให้ลูกค้าสามารถลงในมือถือได้นะคะ ซึ่งเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยจะดูมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ได้ด้วย ด้วยตัวเองเลยนะคะ ไม่ต้องโทรถาม call center ละนะคะ ก็ลองดูว่าเราจะเอาตัวนี้มาบันทึกเอาไว้ปีละครั้งนะคะ จะได้รู้เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน ซึ่งมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์เนี่ยสามารถที่จะกู้ออกมาได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีอยู่ อี พี หนึ่งค่ะ ได้ทำเอาไว้ให้ความรู้เรื่องของการคำนวณดอกเบี้ยเงินกู้ของกรมธรรม์นะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนการคำนวณดอกเบี้ยทั่วๆไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากว่า เอ่อ เกดทำหัวข้อชื่อว่าเรื่องควรรู้ก่อนกู้กรมธรรม์ประกันชีวิตค่ะนะคะ ก็ต้องต้องรู้ว่าถ้าเกิดต้องกู้ออกมาแล้วจะใช้คืนยังไงอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ ก็มีประโยชน์อยู่มากๆเลยนะ ดังนั้นเนี่ยสินทรัพย์ในส่วนนี้นะคะ ที่เป็นสินทรัพย์ในส่วนเพื่อการลงทุนเนี่ย ก็จะประกอบด้วยสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ รวมถึงมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์การประกันชีวิต ต้องสำรวจต้องสำรวจออกมานะคะว่ามันมีเท่าไหร่ หลายๆคนก็จะค้นพบว่าสินทรัพย์ลงทุนมีน้อยเกินไปนะคะ เราอาจจะมีสินทรัพย์อยู่ เราเข้าใจว่าเรามีสินทรัพย์ทั้งหมดรวมกันแล้วมูลค่า สามล้านบาท อาจจะเป็นเงินฝากธนาคารไปสองล้านห้าแสนก็ได้นะคะ และอีกห้าแสนอาจจะอยู่ใน เอ่อ กองทุนลดหย่อนภาษีต่างๆนะคะ ที่เราต้องไปซื้อเพราะลดหย่อนภาษีแต่ไม่ได้อยู่ในการวางแผนนะคะ ถ้าเราโมแต่กลัวมากเกินไปเนี่ย เงินเกษียณเราไม่พอแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราโมแต่กลัวว่า เออ เราจะเอาไว้ถอนเผื่อถอนได้นะคะ จริงๆก็คือเผื่อถอนได้แค่ แค่ระดับหนึ่งพอแล้วนะคะ ที่เหลือจัดสรรไปให้มันงอกเงยแล้วเอาชนะเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งยิ่งรวบรวมได้เร็วก็ยิ่งดีนะ เพราะต้องใช้เวลาในการลงทุนด้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะคือสินทรัพย์ส่วนตัวนะคะ สินทรัพย์นี้ก็จะมีไว้ใช้งานหรือใช้ในชีวิตประจำวันนะ มีใช้ อย่างพอดีแล้วกันนะคะ อย่างพอดีแล้วก็ไม่มากหรือน้อยเกินไปนะ เช่นบ้านสำหรับอยู่อาศัยนะคะ รถยนต์และเครื่องประดับนะ เพราะถ้าเกิดเราให้ความสำคัญกับส่วนนี้มากไปนะคะ บ้านหลังใหญ่เกินความจำเป็นนะคะ บ้านหรูหราเกินความจำเป็น บางคนเนี่ยซื้อบ้านสักหลังนึง พอเริ่มซื้อมันไม่ใช่แค่บ้านนะคะ ก็คือได้บ้านที่ถูกใจแล้วนะคะ ทำเลที่ชอบแล้ว ราคาสูงแล้ว ก็จะต้องประโคมเฟอร์นิเจอร์ความสะดวกต่างๆ ก็เข้าใจว่ามันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเรานะคะ เป็นความภูมิใจในการทำงานนะ แต่ก็ต้องไม่มากเกินไปค่ะ ต้องคิดถึงด้วยว่าชีวิตเรายังมีอีกหลายด้านที่จะต้องบริหารจัดการแล้วก็ดูแลนะคะ คือพอเริ่มตกแต่งบ้านแล้วหลายๆคนก็จะเลยเถิด ก็ต้องดีที่สุด ก็ต้องราคาก็เริ่มก็สู้ไหว เพราะรู้ว่ามีเงินจ่าย คือการที่มีเงินจ่ายก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องทำแบบนั้นนะคะ อ่า ก็คือต้องคิดด้วยว่าถ้าเราต้องจ่ายไปตรงนี้เนี่ย แล้วเงินเก็บของเราล่ะ เงินลงทุนในอนาคตของเราล่ะ เงินเกษียณของเราล่ะ เงินสร้างความมั่งคั่งของเราล่ะนะคะ จะไปถมไปอยู่กับ เอ่อ ตู้โต๊ะเตียงผ้าม่านนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกตกแต่งต่างๆ มากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ รถเช่นกันนะคะ รถก็มันก็แพงได้เรื่อยๆนะคะ รถยุโรปก็สามล้าน ตัวเกดเองก็เป็นคนหนึ่งซึ่งซึ่งให้ความสำคัญกับตรงนี้นะ แต่คิดว่ามันคงเป็นคันเดียวในชีวิตแล้วล่ะ หลังจากนี้คงไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะ ก็เพราะว่าเราต้องคำนึงถึงในอนาคต แล้วก็พอช่วงโควิดก็ได้สอนค่ะ เพราะเกดเป็นคนหนึ่งซึ่งซึ่งทำงานเราก็มีรายได้ที่ดีมาตลอดนะคะ ก็ช่วงโควิดก็บอกได้ว่า อ๋อ มันก็จะมีช่วงหนึ่งละที่รายได้มันจะขาดหาย แล้วในชีวิตเราหลังจากนี้ไป มันก็อาจจะมีแบบนี้อีกนะคะ ก็ช่วยทำให้มีสติมากขึ้นอีกเยอะเลยนะ ว่าโอกาสในการทำงานและหารายได้มันไม่ได้มีมากตลอด ช่วงไหนเงินมาเยอะๆ ก็ต้องเก็บต้องลงทุนต้องบริหารจัดการเอาไว้อย่างเหมาะสมนะคะ ดังนั้นช่วงสินทรัพย์ส่วนตัวเนี่ย ถ้าใครมีไว้แนะนำว่าให้มีใช้อย่างพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ ก็ไม่ถึงขนาดบีบตัวเองจนไม่มีความสุขนะคะ การให้รางวัลกับตัวเองก็เป็นเรื่องของของแรงผลักเหมือนกันทำให้เรามีพลังใจขับเคลื่อนในการอยากประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะ ก็ต้องมีบ้าง แต่ว่าก็ต้อง ดูในอนาคตด้วยค่ะว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องทำอะไรอีกในแผนระยะยาวนะคะดังนั้นสินทรัพย์สามส่วนนะคะสภาพคล่อง สภาพเพื่อการลงทุนและสินทรัพย์ส่วนตัวนะคะก็จะแบ่งเป็นสามหมวดลองมา list รายการและแนะนำให้ทำบัญชีสินทรัพย์ดูนะคะแล้วก็ทำบัญชี list รายการแล้วก็ลงมูลค่าของมันด้วยค่ะซึ่งมูลค่าต้องลงที่มูลค่าปัจจุบันนะคะก็ อย่างบ้านเนี่ยนะคะเราซื้อมาแล้วเรามาลงมูลค่าเนี่ย ยังไงซะมันก็ยังชื่นใจเพราะว่ามูลค่าล่าสุดของบ้านมันก็ต้องมากกว่าตอนที่ซื้อในวันแรกอยู่แล้วนะอสังหาเป็นอย่างนั้นนะคะอสังหามีข้อเสียอย่างเดียวคือในเรื่องของสภาพคล่องซึ่งมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วแต่ว่ามูลค่าของมันน่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเพิ่มขึ้นจะเร็วจะช้าก็เพิ่มขึ้นแน่นอนแต่รถยนต์ค่ะมันจะลดลงนะคะบอกได้เลยว่ารถเนี่ยถ้าซื้อป้ายแดงมาแล้วนะคะผ่านไปห้าปีราคามันจะเหลือครึ่งหนึ่งคิดง่ายๆเลยจะเป็นอย่างนั้นถ้าซื้อรถมาราคาสามล้านนะคะรถยุโรป บี เอ็ม Benz เนี่ยผ่านไปห้าปีมันจะเหลือล้านห้าเป็นอย่างน้อยนะคะก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งอ่าก็แปลว่าดังนั้นการลงมูลค่าทรัพย์สินซึ่งจะจะประเมินเรื่องความมั่งคั่งต้องลงจากราคาขายในปัจจุบันนะคะก็จะให้ทราบสถานการณ์ทางการเงินที่แท้จริงของเราเรื่องสัดส่วนก็คือสำคัญนะคะที่พูดมาคือว่าสินทรัพย์สภาพคล่องลงทุนและส่วนตัวมันมีสัดส่วนยังไงนะอย่าให้สินทรัพย์ส่วนตัวมันมีมูลค่าสูงจนจนเกินไปนะคะจนขาดการสร้างสร้างมูลค่าเพิ่มนะสินทรัพย์ลงทุนมันจะสร้างมูลค่าเพิ่มสินทรัพย์ส่วนตัวได้ความสุขทางใจแต่ไม่ได้สร้างมูลค่าให้นะคะอ่ะก็ list รายการมานะบัญชีธนาคารนะคะกรมธรรม์เลขที่อะไรมีบริษัทไหนบ้างนะคะจริงๆเป็นไปได้รวมในกระดาษแผ่นเดียวหรืออะไรก็ได้ที่มันเก็บแล้วก็ควรจะบอกคนที่เป็นทายาทของเราเอาไว้ให้ทราบด้วยนะคะว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเป็นไปได้วางแผนมรดกต่อเลยก็ได้นะคะถ้ารู้ว่าสินทรัพย์มันมีกี่ชิ้นอะไรยังไงบ้างลองนึกถึงทายาทโดยธรรมของเราเลยค่ะว่า โฟลว์ ของสินทรัพย์ของเราถ้าเราไม่อยู่มันจะไปทางไหนนะซึ่งเกดจะมีทำไว้ อี พี หนึ่งค่ะเรื่องของการวางแผนมรดกลองไปฟังดูเป็นความรู้พื้นฐานนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะระบุก็ทำพินัยกรรมรอไว้เลยพินัยกรรมก็ไม่ได้ทำยากมากนะคะพินัยกรรมทำง่ายๆเขียนด้วยลายมือก็ได้นะคะก็จะมีความรู้เรื่องของการทำพินัยกรรมให้ด้วยนะคะก็ถึงเวลานะคะที่จะลงมือลิสต์สินทรัพย์ของตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยนะแล้วก็จัดเก็บเอกสารทางการเงินทั้งหมดรวมกันไว้ในที่ปลอดภัยและเป็นระเบียบบอกคนใกล้ชิดว่าสินทรัพย์เราเนี่ยเก็บบัญชีไว้ที่ไหนอย่างไรบ้างและควรจะปรับปรุงเสมออย่างน้อยปีละครั้งค่ะเพื่อไม่ให้สินทรัพย์ใดๆถูกลืมไว้เมื่อล่วงเลยเวลาไปนะคะเพราะว่าเราอาจจะกลายเป็นบุคคลไร้ความสามารถเมื่อไหร่ก็ได้เนาะความความเป็นความตายของเราเมื่อไหร่ก็ได้เราก็ไม่รู้เดี๋ยวบอกใครว่าไม่ทันคนข้างหลังจัดการให้เราไม่ได้ไม่สะดวกนะคะเตรียมไว้ล่วงหน้าดีกว่าค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนนะคะขอบคุณที่ตามค่ะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าก็จะมีแนวคิดเรื่องของการวางแผนทางการเงินแล้วก็การพัฒนาตัวเองมาฝากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด อี พี ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ podcast ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒน์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน แล้วพบกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ